สบายดี
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เฮาสิมากินเหมี่ยงคำ
มาพบมาพ้อกับเฮาสองคนคือเก่าเนาะสองน้องบัว
มีถั่วลิสง มีกุ้ง มีมะนาวมีขิงมีพริกสด
มีกุ้งมีมะนาว
แล้วก็มีหอมแดง แล้วก็มีมะพร้าวขั่วพี่น้องแล้วก็มีน้ำจิ้มอร่อยอร่อย
มะพร้าวขั่ว
ผักอีเลิศหรือใบชะพูนั่นเองนะพี่น้อง
ก่อนเฮาสิไปกินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องบัว เป็นกำลัง
เมี่ยงคำ
แฮงใจให้กันคือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้อง นี่เดี๋ยวเฮาสิมาลงมือกินกันเลยเนาะ มาติดตามชมตอนกินเลยพ่อแม่พี่น้อง
กินเล่นๆพี่น้องกินเป็นของกินเล่นนะพี่น้อง
มา
เจ้าก็นั่งลูกเต่า เอาพริกเข้ากับพริกขี้หนู โอ้ย ใบหน่อยพอละละ
หึเอาไปหน่อย นี่พ่อแม่พี่น้อง
เถอะ
นี่เฮ็ดแบบนี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง วิธีกินง่ายๆเนาะ
เป็นกล้วยเป็นจอ
นี่เดี๋ยวเราสิเอาเครื่องลงเลย
น้ำจิ้มข้นข้นพี่น้อง
มะพร้าวเนาะ นี่เอามะพร้าวลงเลย หอมแดง มะพริก ขิง มะนาว
เจ้านี่แซ่บ แซ่บแบบ แซ่บแห้งฮะ
กุ้ง ถั่วลิสง
แม่น้องซิงก็เกิดมาฮะก็ได้กินสองเถื่อเนี่ย
น้ำจิ้ม
จิ้มโคตรแซ่บเลย
นี่พ่อแม่พี่น้อง หน้าตามันก็สิประมาณนี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง มาจวดบาดนี้เอาเข้าปากกันเลย
มะพร้าวก็ยังหอมๆเลยพี่น้อง กินปานคนแก่นะผู้เฒ่าคนมากิน
มันจะมีความรู้สึกหอม หอมขิง หอมมะนาว จุดพิเศษก็คือ มะพร้าวเนาะ มะพร้าวคั่วนี่แหละ หอม
แซ่บพี่น้อง
เอาไปได้กินนี่สิติดใจ
เพราะว่าน้ำจิ้มแซ่บแซ่บ
ขนาดเรากินยังติดใจเลยวะ
อยากเฮ็ดกินอยู่บ้านนี่เนาะเฮ้ย คนอยู่บ้านก็สิติดใจ เพราะว่าเกิดมาเขาบ่เคยกิน
อยู่บ้านเราบ่มีเนาะ
บ่มีบ่รู้จักเฮ็ดแล้ว
ປຶບ ມາ
ເພາະໝາກພ້າວບ້ານເຮົາກໍບໍ່ອຶດ ໃນເຮືອນເຮົາກໍມີເນາະ.
ແຊບ.
ມີທຸກຢ່າງ ຢ່າງຊິແຊບບໍ່ຈັກເລີຍ.
ສົດໆ.
ໝາກພ້າວກໍລົງຈາກຕົ້ນ ມາຂົ້ວຫອມໆ. ເມືອເຮັດກິນເນາະ. ໃບນາງເລີດກັນໃນສວນ.
ຕຳຊິມີແຕ່ແນວ
ບໍ່ມີແຕ່ກຸ້ງເດີ ບ້ານເຮົາ ຊື້ເມືອແຕ່ພີ້ແຫຼະ.
ໄປສອນເອົາຢູ່ຫ້ວຍ.
ບໍ່ໄດ້ແລ້ວກຸ້ງ.
ບໍ່ເຂົ້າກັນເນາະ.
ກຸ້ງອັນນັ້ນມັນຕ້ອງກ້ອຍໝາກກອກໂລດໄດ້ກຸ້ງ. ຖົ່ວລິສົງກໍປູກເອງປານວ່າ. ສ່ຽວຂ້ອຍປູກຢູ່ປີນີ້ວ່າຊັ້ນ.
ໃຜ?
ເກສອນ. ປູກຖົ່ວ.
ໂອ້ ປູກໃນແຄມຂອງເນາະ.
ເຈົ້າກໍໃຫ້ມັນຍອດກ່ອນຕິ.
ນີ້ໆໆ.
ກໍຈະຈວນຈັບເຈົ້າໜ້າທີ່. <laughs> ວ່າເຮັດແລ້ວກິນຫຼາຍໆຄົນຄືຊິຄັກເນາະ. ເມືອຕ້ອງຈັດແຫຼະຈັກເທື່ອ ເພາະວ່າທີ່ເຮົາເຫັນມານີ້ ແມ່ນ້ອງເຊງວ່າເນາະ ແມ່ນ້ອງເຊງເຮັດເປັນ.
ມັນຊິຍາກກັບນ້ຳຈິ້ມ.
ເພາະວ່າທຸກຢ່າງທຳມະດາ ພິເສດນ້ຳຈິ້ມນີ້.
ນ້ຳຈິ້ມນີ້ຈ້ະ.
ຂີງເຮົາກໍມີເນາະ ອັນນີ້ບໍ່ຍາກເຫັນ.
ຍາກບໍ່? ຍາກ.
ໝາກພ້າວກາບຜົງບ້ານເຮົາເອີ້ນ ແລ້ວຫັ່ນນ້ອຍໆ ນ້ອຍໆ ນ້ອຍໆ ຫັ່ນໄດ້ນ້ອຍມາກທີ່ສຸດ ແລ້ວກໍເອົາໄປຂົ້ວຊື່ໆ. ນ້ຳຈິ້ມພີ້ນະນີ້ ນ້ຳຈິ້ມພີ້. ນ້ຳຈິ້ມພີ້ໂຕສຳຄັນ.
ກິນແລ້ວຕິດໃຈເລີຍເນາະ. ນັ້ນແຫຼະ.
ແຊບ.
ກິນຫຍັງກໍແຊບ.
ມັນແຊບອີ່ຫຼີເນາະ. ບໍ່ເຊື່ອລະມາເອົາລົດມາເບິ່ງໂລດ.
ອ້າປາກເອົາເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ.
ຫອມແດງເຮົາກໍມີ ເຈົ້າບໍ່ເອົາ. ຫອມແດງເຮົາກໍມີ ເຈົ້າບໍ່ເອົາ. ໜ້ອຍໂພດນະ. ເວົ້າເລື່ອງກິນລະມີແຕ່ໜ້ອຍ. ແຊບອີ່ຫຼີເດ້ພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ຍ ຄິດຮອດໃນຕຳນານພີ່ນ້ອງ.
ເຈົ້ານີ້ແຊບ. ເຈົ້າ
ຊື້ເຈົ້າອື່ນ
ຊື້ເຈົ້າອື່ນກໍບໍ່ແຊບໄດ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ.
ເຈົ້າ ຄຸນຍາຍຊື້ມາໃຫ້ນະ. ເຈົ້ານີ້ນະ ຄຸນຍາຍບອກວ່າ ຕັ້ງແຕ່ຄຸນຍາຍໜຸ່ມໆ ພຸ້ນເດ້ ຕອນນີ້ຄຸນຍາຍ 74 ລະ ບໍ່ໄດ້ທຳມະດາເດ້ເຈົ້ານະ. ຜູ້ລຸ້ນເກົ່າແກ່ເຮັດນະ ເພິ່ນເສຍໄປແລ້ວ.
ມັນຄືສູດບໍ່? ສູດດັ້ງເດີມ.
ພວມເຮົາຢາກກິນ ເຮົາໄປເລາະຫາ. ມາຊື້ເຈົ້າອື່ນມາກິນບໍ່ໄດ້ເລື່ອງເລີຍ. ເຮົາໄປເລາະຫາເມື່ອວານ. ໄປເພື່ອສິ່ງນີ້ເດ້ນີ້. ໄປສະພານໃໝ່ນະ. ກະເພົາອັນນີ້ເຍອະໆ.
ເອົາຈັດເຕັມເລີຍເນາະ.
ວ່າບໍ່ເຜັດ
ເຂົາເຮັດຫຼາຍກວ່າເກົ່າໄດ້ຫາວະ. ມັນກິນຂອງຄຸນຍາຍຕອນນັ້ນເນາະ ບໍ່ໄດ້ຫຼາຍປານນີ້ເນາະ.
ນັ້ນຄົນຍາຍກິນໄປພໍແຮງ.
ແມ່ນບໍ່? ເອີ
ເຂົາແບ່ງເຄິ່ງ.
ອ້າໂທ້ ໝ່ຳໝວບເລີຍ.
ຂອງໝາກນາວແລ້ວກໍບໍ່ກິນ ແລ້ວກິນແຕ່ກຸ້ງແບບນີ້. ພິກແລ້ວກໍບໍ່ກິນ ຂີງແລ້ວກໍບໍ່ໃສ່.
อืม
ຕ້ອງແຂ້ວດີເດ້ພີ່ນ້ອງ ບອກໄວ້ກ່ອນ. ໃຊ້ແຂ້ວໜັກໂລດໄດ໋ນີ້ ຫຍ້ຳ.
ໃຊ້ງານເຄື່ອງບົດໜັກເນາະ.
<laughs> ລົງສີບໍ່ດີນີ້ ແລ້ວໂລດ. ພາສາບ້ານເຮົາເດີພີ່ນ້ອງ. ຄວາມໂນ່ຄວາມມ່ວນ.
ກຸ້ງ.
อืม
ກິນຫຼາຍໆຄົນ ໂອ້.
ปุ่นแล้วมักอยู่บ่
แข้วบ่ดีเหรอ แข้วบ่ดีแล้วคือบ่แซ่บอะ แต่ยายเราแข้วดีเด้เนาะ ยายอุ่น แม่น้องสิงเองเนาะ แม่ของแม่น้องสิง ยายอุ่น <laughs> เคี้ยวหมาก รุ่นนี้คือสิบ่ย้านดอกแม่ เบิดซ้ำ เบิดก็ไปเอาใหม่เนาะ ของเฮามี ยาวต่อพี่น้อง เปลี่ยนทิศเปลี่ยนทาง เครื่องเคียงเบิด <laughs> โอ้ย น้ำตาไหล คำใหญ่ๆ เลยพี่น้อง
เบิ่งพ่อแม่พี่น้อง ความน้ำจิ้มเหนียว เป็นได้หยอดเอาเนาะ
โอ้ มะนาว ถั่วลิสง มะพร้าวใส่ไปเยอะๆ น้องบัวนี่พากินหยังน่ะติดใจเบิด อิหยังก็บ่กินได้แต่กี้เนาะ กุ้งดิบเพิ่นก็บ่กิน ปลาดิบก็บ่เคยกิน แซลมอนก็บ่เคยกิน พาลองโลด โอ้ บ่น่าพาลองเด้
ออกบ่ได้
นี่พี่น้อง จิบุจิบิ
ลองออกบ่ได้เนาะ คักปะติโท
เต็มคำเลย สะใจ
ผู้บ่เคยกินสิว่า บ่ มันแซ่บอีหลีเนาะ
มันเป็นของกินเล่นพี่น้อง
แต่ส่วนบุคคลมักคือกัน
แต่ว่าเฮากินเฮาก็ว่าแซ่บที่สุดเลย
บ่แม่นว่า
แฟนขายว่ะ FC ว่ะ บ่เชื่อดอก เห็นกินหยังก็แซ่บ แนะนำให้กินโลดแซ่บ กินสมุนไพรอีกต่างหาก ສ້າງເຂົ້າກັນພີ່ນ້ອງ ບໍ່ເປັນຕາແຊບ. <laughs> ບໍ່ເປັນຕາແຊບ ແຕ່ວ່າຄືແຊບກະດອກຄັບ.
ກົມກ່ອມທຸກຢ່າງ.
ຄືແບບວ່າເຂົ້າກັນອຳລຳເລີຍເນາະ.
ເຂົ້າທ່າປານເຮືອພີ່ນ້ອງ.
ປານນ້ຳໃນນາງກັບແກງໜໍ່ໄມ້ເນາະ.
ຄົນເດເປັນຕາບໍ່ແຊບ ແຕ່ເພິ່ນວ່າສົດຈົນບໍ່ປາບ່ວງ.
ລົງໄປ ແຈ່ວກໍລົງໄປ. ນີ້ ງາມເລີຍເນາະ.
ຄົນເຮັດກະດູເລີຍເນາະ ປະດິດປະດອຍເນາະ.
ຄວາມແຊບກິນຈົນບໍ່ຢາກໃຫ້ມັນເບິດເນາະ.
ວ່າຢູ່ທາງຝ່າມື.
ຫຍັງແດ່ລະເນາະບາດນີ້. ຂີງ ໝາກພິກ.
ມັນກໍເຂົ້າກັນຄູ່ອັນໂລດເນາະ ໃສ່ອັນໃດອັນໜຶ່ງບໍ່ໄດ້ເລີຍ. ມັນຕ້ອງໃຈເຢັນໆ ພີ່ນ້ອງ.
ກິນໃຈເຢັນໆ ຟິນໆ ໄປເນາະ.
ຄ່ອຍກິນຄ່ອຍໄປ.
ທ່າມບັນຍາກາດອຶ້ມຄຶ້ມ. ຢອດນ້ຳຈິ້ມລົງ ແບບປະດິດປະດອມ. ນີ້.
ຄຳສຸດທ້າຍບໍ່?
ຄຳສຸດທ້າຍ ອີ່ມແລ້ວ.
ເບິດພ້ອມ.
ທັງອີ່ມທັງເບິດ ເອົາກັນອຳລຳ. ຊຸບໄປເລີຍ.
ໃສ່ເບິດໂພດດອກໃຫ້ເກງໃຈ. ມັນຊິບໍ່ລົມປາກໄດ້ຢູ່ນະ.
ນີ້ ປະດີປະດອມຄືເກົ່າເນາະ.
ຄຳໃຫຍ່ເນາະ ມົມວັບເລີຍ.
ເບິ່ງ ໃຫ້ເບິ່ງຄຳສຸດທ້າຍກ່ອນ ອີ່ມແລ້ວ. ນີ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ.
ຍອມຢ້ານແຕ່ມັນເບິດພີ່ນ້ອງ.
ລຸ້ນໆ.
ຄຳສຸດທ້າຍນີ້ເຕັມທີ່ ເພາະວ່ານ້ຳຈິ້ມມັນເຫຼືອ. ເປັນແມ່ພີ່ນ້ອງ ງາມເລີຍເນາະ.
ແຊບ. ໝາກນາວ. ນາວກໍແຊບ. ໄປກິນມານີ້ຄືນ້ຳເຜິ້ງນີ້.
ອັນທີ່ແນ່ໆ ຄືຖົ່ວລິສົງ ໃສ່ຖົ່ວລິສົງຫຼາຍຊິແຊບເນາະ.
ມັນເດ້. ມາເຖິງຕອນນີ້ກະຊິໄດ້ຈົບຄລິບແລ້ວເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ກະກິນອີ່ມໄປທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ແປ້ນເອີເຕີດຄືເກົ່າ ເບິດຄູ່ຢ່າງເນາະ. ກິນສ້າງເຫຼືອ ກິນເຊື້ອກໍບໍ່ອີ່ມ ເຫຼືອແຕ່ໃບມັນ ໄປໄວ້ໃສ່ອ່ອມຫອຍ ພັດວ່າ
ອ່ອມຫອຍແຊບເລີຍເນາະ.
ກໍຝາກກົດໄລກົດແຊໃຫ້ນ້ອງບົວ ກົດຕິດຕາມເປັນກຳລັງແຮງໃຈໃຫ້ກັນຄືເກົ່າເດີ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຄິດຮອດຄິດເຖິງເນາະ.
ອັນນີ້ກໍເປັນພວງ.
ພໍ້ກັນຄລິບໜ້າເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ບາຍບາຍ. ກາບຂອບຄຸນຫຼາຍໆເນາະ
ຂອບຄຸນຫຼາຍໆ
ທີ່ເຂົ້າມາເບິ່ງມາຊົມ.